สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอ้ำก็มาเที่ยวพังงาค่ะวันนี้จะพามา tour ห้องพักนะคะเป็นห้องที่อ้ำได้พักที่พังงานะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าเป็นไงอันนี้นะคะเป็นชื่อห้องพักค่ะจะเป็นชื่อเกี่ยวกับดอกไม้หมดเลยนะคะแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดูในห้องกันนะคะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะพาเรามาชมในส่วนของข้างล่างกันก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้นะคะคือ welcome drink เมื่อกี้นะคะที่เรา กินรับประทานเมื่อกี้เราไม่หมดซึ่งทางพนักงานเอามาเสิร์ฟให้เพราะว่าอ้ำชอบมะพร้าวมันเย็นชื่นใจมากแล้วอันนี้เป็นตะกร้าผลไม้นะคะที่เอาแบบว่า ไว้รับประทานเวลา หิวเวลาเพิ่งมาถึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ มาดูการของกินเยอะมาก นี่นะคะคือกาแฟค่ะคือเรามีเครื่องทำนะคะเวลาใส่เข้าไปมันก็จะมีขั้นตอนที่สองเลยค่ะว่า ใส่เข้าไปทางฟอยล์นี้เลยนะคะแล้วจะเป็นกาแฟสดออกมาค่ะซึ่งแบบของกินเยอะแยะมากแล้วนี่ค่ะมาดูนี่มาดูนี่ ตู้ค่ะตู้เย็น อันนี้คือกินฟรีหมดเลยนะคะเลิศไหมคะ ดูดูใส่ใจมากมีใบเตยทำให้ตู้เย็นเราหอมสดชื่นด้วยนะคะมีไฮนาเก้นด้วยนะคะมีสิงห์ด้วยคือน้ำแร่ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับสำหรับแบบมาครอบครัวอะไรอย่างงี้ก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่จะนำเสนอนะคะอันนี้ก็คือไวน์นะคะ เชิญมาชมตู้ไวน์ค่ะ ถ้าคุณชอบไวน์นะคะเราก็มีไวน์ชั้นดีไว้บริการด้วยนะคะ เลิศไหม และอีกอย่างหนึ่งที่จะนำเสนอนะคะนี่ โทรทัศน์ค่ะทีวี ซึ่งควบคุมด้วยรีโมทอันนี้นะคะก็แบบมีเล่นได้หลายอย่างเข้าเว็บไซต์ดูหนังอะไรเงี้ยแบบ เยอะแยะมากมายแล้วก็ใช้คีย์บอร์ดอันนี้นะคะนี่ค่ะ ในการควบคุมเวลาเราจะท่องอินเทอร์เน็ตท่องโลกไซเบอร์อะไรเงี้ยซึ่งเน็ตก็โอเคใช้ได้เลยค่ะนี่เรามีหนังให้เราดูด้วยค่ะเลิศเนาะ เลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงแต่เดี๋ยวค่อยมาชมกันเดี๋ยวเราพาไปดูนี่ค่ะ ถ้าเราเบื่อนะคะเวลามาเราก็มีเกมให้เล่นนะคะ โอ เอ็กซ์ ค่ะเคยเล่นกันไหมคะน่าจะชอบเนาะหลายๆคนนี่นะคะก็เป็นโซนของห้องอาบน้ำนะคะซึ่งตรงนี้นะคะมาซูมใกล้เลยค่ะนี่ค่ะมีอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ ยาสีฟันนะคะแปรงสีฟัน ที่โกนหนวดคือแบบ เยอะแยะมากหมวกอาบน้ำได้เข็ม เยอะอะค่ะอันนี้จะมาเติมให้ทุกวันมีทิชชู่มีแก้วมีแบบ สิ่งอำนวยความสะดวก เยอะมากแล้วอันนี้นะคะเป็นกระจกที่ดิฉันชอบมากเวลาแต่งหน้าแล้วแบบ อยากมีไว้ที่บ้านมากค่ะทั้งสองอันนี้เลยนะคะแล้วนี่ค่ะเมื่อกี้ ก็จะมีพนักงานนะคะซึ่งให้ถามเราว่า ให้เราดมกลิ่นตอนที่เราเช็คอินนะคะว่าเราชอบกลิ่นไหนพนักงานก็จะเอากลิ่นนั้นมาไว้ที่ห้องของเรานะคะ ในโซนนี้นะคะนี่ค่ะมาดูพวกผ้าขนหนึ่งขนหนูนะคะจัดเต็มมากเลยค่ะ เห็นผ้าขนหนูไหมคะผ้าขนหนูเยอะมากค่ะนี่คือเต็มที่มากๆมาดูในห้องอาบน้ำกันค่ะ นี่นี่นี่มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยเห็นปะที่ที่นั่งก็ไฟแวบๆเลิศเนาะ นี่ค่ะห้องน้ำนะคะห้องน้ำอันนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่มาเป็นคู่รักกันอะไรเงี้ยหรือมาคนเดียวมาพักผ่อนเพราะว่าถ้ามาฮันนีมูนอะไรเงี้ยมันจะเหมาะเพราะมันไม่มีประตูนะมันแบบเธอคิดดูดิอาบน้ำแบบเนี้ยแล้ว ถ้าเพื่อนกันมันก็อายใช่ป่ะอะไรเงี้ยถ้าถ้าเป็นแฟนกันมันก็ไม่อายมาดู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 นี่ เห็นไหมคะอ่างอ่างใหญ่โตมากมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะแล้วก็แบบ ที่อาบน้ำอะไรอย่างงี้ก็โอเคเนาะมีแบบ rain shower ด้วย นี่ rain shower ที่ฉันชอบมากนี่เหมือนแบบอาบได้สองคนนะ rain shower อันนี้กับ rain shower อันนี้เห็นปะ ดูดีเนาะดูเลิศอ่ะ เห็นป่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนของห้องแต่งตัวกันบ้างว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วห้องแต่งตัวจะเป็นยังไงซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามตรงนี้นะคะเดินตามมาเลยค่ะ นี่คือโซนของห้องแต่งตัวนะคะโซนของห้องแต่งตัวอันนี้นะคะก็จะมีเสื้อคลุมให้ด้วยนะคะเพราะว่าเราแจ้งว่ามาสองคนมีร่มมีถุงมีแบบที่กันยุงให้ด้วยนะคะนี่ค่ะแบบทุกอย่างครบมากมีกระเป๋ามีรองเท้าแบบออกไปเดินชายหาดแล้วรองเท้าเดินภายในห้องด้วยนะคะ และตู้กระจกอันนี้ดิฉันชอบมากค่ะ มาดูมาดูค่ะ มีไดร์ซึ่งเวลาเราอาบน้ำหรือเล่นน้ำทะเลกลับมาเราก็สามารถไดร์ผมได้แล้วคือไม้แขวนตรงนี้ก็เยอะมากมีแบบพวกไฟฉายแบบทิชชู่แล้วดูอาบนี่ค่ะชักโครกค่ะ นี่คือชักโครกของเรานะคะซึ่งมีสายชำระด้วยแล้วก็มีทุกอย่างครบแถมมีโทรศัพท์ด้วยนะจ๊ะในห้องน้ำเลิศไหมคะมันเป็นโทรศัพท์ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่แหละดูนิรภัยนะคะ ไปดูห้องนอนกันต่อนะคะว่าจะเลิศขนาดไหนห้องนอนจะอยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะ คือเวลาเรามีบ้านนะมีแค่นี้ก็พอแล้วอะไม่ต้องอะไรมากเลย มาดูห้องนอนแบบมองไปเห็นทะเลนะเห็นพระอาทิตย์ตกเลยอะค่ะมุมนี้คือเลิศมาก เลิศเนาะมุมที่มองพระอาทิตย์ตกได้ นี่นะคะจริงๆที่จอนี้นะคะคือแบบมันจะเห็นเลยนะคะว่าตอนที่อ้ำมาตอนแรกมันจะขึ้นชื่อแบบว่า welcome to ประพัดอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยดูสิดูสิดูจอเห็นปะ เขาทำดีเนาะคือเหมือนเอาชื่อเรามาขึ้นที่จอเลยอ่ะ แล้วเธอดูหมอนดูหมอนที่นอนหมอนเยอะมาก ที่รักหมอนถ้าเธอดูหมอนพี่เลวมาดูหมอน หมอนเยอะอะชอบแล้วก็แบบ ดูขาวสะอาดดูกลิ่นหอมละมุนละมุนอะไรเงี้ยเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนกันตรงนี้แล้วนะคือพระอาทิตย์ตกริมทะเลเลิศเลิศ มานี่มานี่มานี่มีโทรศัพท์เห็นเปล่า ไอตัวนี้ไม่รับทีวีของแม็ก ของ Apple ของ Apple พูดผิด เลิศเนาะมีเครื่องเล่นเครื่องอะไรแบบเยอะอะ นี่เราจะมาดูปุ่มควบคุมกันเขามีปุ่มควบคุมด้วยนะ ควบคุมแอร์อะไรอย่างนี้นี่ มาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะคือปุ่มที่ใช้ควบคุมกดปิดเปิดแอร์ในห้องมีควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยนะคะว่าต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่เป็นระบบที่แบบเออดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตัว night screen อะไรอย่างงี้ด้วย แบบ มีให้เล่นและเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูในส่วนของสระว่ายน้ำกันบ้างเป็นสระว่ายน้ำที่ private ส่วนตัวสุดๆเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะว่าสระว่ายน้ำนั้นเป็นยังไงบ้าง เป็นสระว่ายน้ำของเราสองคนนะคะมีที่อาบแดดด้วยแล้วนี่ก็เป็นสระว่ายน้ำที่แบบเราจะว่ายกันสองคนสวยงามเราก็ไม่มีใครมาเห็นห้องเราเพราะว่าเรา มีกำแพงปิดกั้นหมดเลยซึ่งสระว่ายน้ำตรงนี้ก็อ้ำรู้สึกว่าดีใจมากที่มีสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีใครเห็นแล้วเราก็สามารถแบบ เล่นกันสองคนแบบสวีทหวานอะไรเงี้ยได้เลยอ่ะถ้าไงเดี๋ยวอ้ำไปแล้วนะคะบ๊ายบาย